สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะน้องก็ มารับน้องพอใจที่โรงเรียนนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ และน้องพอใจก็ถามแม่นะคะว่าแม่คะเมื่อไหร่หนูจะสามารถเดินมาโรงเรียนคนเดียวเองได้ แล้วก็กลับคนเดียวเองได้นะคะ น้องก็เลยบอกว่า <laughs> เนี่ยก็ตอนที่น้องอายุประมาณ 10-11 ขวบนึงละลูกเลยบอกอย่างนี้ น้องพอใจบอกอุ้ยทำไมนานจังอะไรอย่างนี้นะคะ น้องก็เลยว่าทำไมเหรอ ก็หนูอยากกลับเองค่ะแม่อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยว่าโอเคถ้างั้นน่ะ หนูก็ลองทำดูแบบว่าเดินกลับเองคนเดียวดูสิ สมมุติว่าไม่มีแม่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้เขาก็เดิน เขาก็ลองแบบว่าเหมือนประมาณว่าเดินกลับคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวน้องค่ะ และนี่น้องพอใจก็ กำลังเดินกลับบ้านนะคะ สมมุติว่าแม่ไม่ได้มาด้วยนะคะ เนี่ย สมมุติแบบเหมือนว่าเขาเดินกลับเองคนเดียวนะคะ เพื่อนน้องพอใจคือบางคนเขาก็ขึ้นรถเมล์ กลับเองคนเดียวได้แล้วนะคะ แต่เขาก็ตัวโตกว่าพอใจเยอะ ดูลูกเดินไปจินตนาการไปนะคะ ถ้าเกิดเขากลับเองจะเป็นยังไงนะคะ ก็วิววิวอยู่นะคะ ในความรู้สึกของคนเป็นแม่เนาะ <laughs> น้องก็จะเดินไปลัดอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ น้องพอใจก็เดินไปคนเดียวนะคะ ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเดินไปลัดอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเจอกันตรงวงเวียนนะคะ ตรงร้านที่น้องพอใจไปซื้อขนมนะคะ เด็กนะคะ บางทีเขาเห็นเพื่อนบางคนกลับเองได้อะไรเงี้ย เพื่อนก็ถามว่าบางคนเพื่อนก็จะถามว่าพอใจทำไมแม่ยังมารับอยู่เหรอ ทำไมบ้านเธออยู่ใกล้ๆแค่นี้ ทำไมเธอไม่เดินกลับอะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเดินกลับเองคนเดียวไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเด็ก อายุยังเล็กอยู่เงี้ย ผู้ปกครองก็ต้องมารับนะคะ แม้แต่ปล่อยอยู่ห้องเองคนเดียวก็ยังไม่ได้นะคะ เราก็ต้องอยู่กับลูกอะไรเงี้ย ดูนะคะที่นี่นะคะ เขาก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ แต่ละบ้านแต่ละตึกนะคะ เขาก็จะมีสนามเด็กเล่นไว้ให้เด็กๆลงมาเล่นนะคะ กว่าจะเดินถึงบ้านนะคะ ผ่านสนามเด็กเล่นนะคะ ไม่รู้กี่ที่นะคะ เดี๋ยวน้องดูสิ เดี๋ยวเราเดินลัดไปตรงนี้นะคะ ว่าจะเจอน้องพอใจเดินมาหรือยังนะคะ ดูนะคะว่าเขาจะมองหาแม่ไหมนะคะ ให้ลองดูนะคะ <laughs> ว่าเขาจะกลัวไหมนะคะ ไม่รู้เดินมาถึงตรงนี้หรือยังนะคะ เมื่อกี้น้องยังเห็นอยู่ตรงเนินตรงนั้นอยู่นะคะ แต่ดูซิว่ามาถึงหรือยัง แต่น้องกลัวเรื่องเดียวนะคะ เรื่องข้ามถนนนี่แหละค่ะ เอ้า ไหนบอกว่าลองมา ไหนบอกว่าลองเดินกลับคนเดียวทำไมเดินอ้อมมาหาแม่อีกแล้ว
ก็หนูรู้ไงว่าแม่อยู่นี่
ทำไมไม่เดินตามถนนใหญ่มาเลย
ไม่
ทำไมอะคะ
เหนื่อย แป๊บนึง
ตอนแรกขอแม่นะคะ แม่หนูลองเดินกลับบ้านเองคนเดียวได้ไหม สุดท้ายแล้วเดินตามตูดแม่นะคะ ยังมีการถามแม่นะคะ แม่หนูยังต้องได้สะพายกระเป๋าอีกเหรอคะ เอ้าลูก ถ้าหนูมาคนเดียวหนูก็ต้องสะพายกระเป๋าสิใครจะสะพายกระเป๋าให้หนู
เธอให้หน่อย เหนื่อย
โอ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ได้สิ
อันนี้ดอกอะไรคะลูก
ดอกซากุระ
ดอกซากุระ
จะไม่กิน
อุ้ยสวยมากเลย อย่าไปเด็ดของเขานะ
ดม สวยมากเหมือนกับเราอยู่ญี่ปุ่น
ก็เราอยู่ญี่ปุ่นเลยเหรอคะ
ถ้าถ่ายรูปตรงนั้นก็สวย กินหอมมากกิน
อืม กินหอมเหรอคะ ไม่ได้กินเลย นิดหน่อย
แต่ว่าหนูคิดว่ามันหอมนะ
อือฮึ ปกตินะคะ ถ้าเกิด เอาจักรยานมานะคะ น้องก็จะปั่นตรงปั่นจักรยานตรงนี้นะคะ ตรงถนนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเอาสกูตเตอร์มานะคะ หรือว่าเดินมาก็จะอ้อมไป ทางนี้นะคะ มันก็จะเร็วกว่ากันนะคะ
ถ้าเดินนะคะ เหนื่อยอะแม่
ไม่เข้าใจเด็กนะคะ น้องก็ไม่เข้าใจจริงๆ เขาไม่ใส่หมวกนะคะ
แม่รู้ไหม
น้องเนี่ยไม่ใส่หมวกเนี่ยน้องปวดหัวมากเลย
ตอนหนูขึ้นไปข้างบนน่ะ ตอนหนูขึ้นไปข้างบนแล้วหนูหันกลับหนูแม่หนูเสียใจมาก
หนูเสียใจมากเหรอคะ
หนู
เอาแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ได้สิ
ถ้าวันไหนป๊าป๊าทำงานที่บ้านนะคะป๊าป๊าก็จะขับรถมารับให้นะคะ เอ้าโอ้พี่หลอกพี่หลอกโอ้ กระสือพอใจ
ดูหน่อย นั่งก่อน
เหนื่อยอะไรอะเหรอ เหนื่อยอะไรอะคะ
เหนื่อยที่วิ่งตามแม่นี่แหละ
เอ้า แล้วคิดว่าแม่ไปอยู่ตรงไหนคะ
ไม่รู้ หนูคิดว่าแม่ซ่อนหลังต้นไม้
อ่าฮะ
ค่ะวันไหนที่น้องมารับน้องพอใจนะคะ เราก็จะเดินกลับบ้านแบบนี้กันทุกวันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปรอป๊าป๊านะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาขยะไปทิ้งนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะไปที่โรงทิ้งขยะนะคะ ในตัวเมืองHelsingborgนะคะ เราก็จะเอาไม้ ตัวนี้นะคะไปทิ้งนะคะ เพราะว่าไอ้ห้องขยะที่คอนโดเรานะคะ มันไม่มีสำหรับทิ้งไอ้ขยะขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราก็เอาไปทิ้งที่ ไอ้โรงทิ้งขยะรวมนะคะ ค่ะ และนี่เราก็กำลังขับรถมาที่โรงทิ้งขยะนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็คือที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราก็ต้องสแกนก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าให้ประตูมันเปิดนะคะ ตอนที่น้องมาเห็นที่นี่ครั้งแรกนะคะ น้องจำได้ว่าป๊าป๊าพามานะคะ ปีแรกก็คือเอาต้นคริสต์มาสนะคะ มาทิ้งนะคะ เพราะว่าปีแรกที่มานะคะป๊าป๊าเขาเป็นคนที่ชอบต้นคริสต์มาสที่แบบว่าทำจากต้นไม้จริงๆนะคะ แต่พอเข้าปีที่2น้องไม่ชอบ เพราะว่ากลิ่นมันแรงแล้วก็แบบใบมันร่วงนะคะ พอหลายวันมานะคะ ค่ะ และนี่ก็ตรงซ้ายมือนะคะ ก็คือไอ้ สำหรับขยะไม่ใช่ขยะนะคะสำหรับของพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนของมือสองนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันสามารถไปนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เขาก็จะขายนะคะ เพื่อที่ว่านำเงินไปช่วยเหลือคนยากจนหรือ ส่งต่อให้กับประเทศที่ยากจนนะคะ หรือว่านำมาพัฒนาประเทศของเขานะคะ ค่ะ และนี่เขาก็จะแยกขยะนะคะ เป็นประเภทประเภทของเขานะคะ เขาก็จะมีไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มารองรับนะคะ เพื่อที่ว่าให้เราเอาขยะโยนลงไปทิ้งนะคะ ป๊าป๊าก็จะขับไปตรงที่สำหรับไอ้ ที่ทิ้งพวกเศษไม้นะคะ ค่ะ และนี่ก็มาถึงแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเศษไม้พวกเก้าอี้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นที่นอนมันก็จะอยู่อีกที่นึงนะคะ เขาก็จะแยกนะคะ ก็จะมีสำหรับเศษไม้ดินหรือว่าพวกอิฐหินปูน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบว่า เวลาเราไอ้ทุบบ้านทุบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ป๊าป๊าก็จะโยนลงทิ้งลงไปนะคะ ค่ะไม้หรือว่าขยะพวกไหนที่แบบเป็นประเภทที่ว่าสามารถแบบเผาไหม้ได้นะคะ เขาก็จะเอาไปทำไอ้ เป็นเชื้อเพลิงทำพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เขาจะมีการทำพลังงานไฟฟ้าจากขยะด้วยนะคะ ก็คือเขาจะผลิตพลังงานไฟฟ้าจากหลายแหล่งนะคะ ทั้งลม ทั้งน้ำนะคะ ทั้งขยะนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าสำหรับทิ้งอะไรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสำหรับกิ่งไม้นะคะ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งไม้รั้วบ้านหรืออะไรเงี้ย ต้นไม้อะไรเงี้ย เราก็มาทิ้งตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวก ใบไม้นะคะ พวกใบไม้ที่มันร่วงเขากวาดทำความสะอาดเขาก็มาทิ้งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น พวกที่แบบว่าเป็นเศษดินนะคะ เวลาเราทำความสะอาดดายหญ้าหรืออะไรเงี้ย เวลาเราขุด อะไรเงี้ย มันก็จะมีเศษดินเขาก็จะมาทิ้งตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนที่น้องมาเห็นครั้งแรกนะคะ น้องก็นะประทับใจนะคะ ในความเป็นระเบียบในการ จัดระเบียบในการทิ้งขยะของเขาอะนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสำหรับพวกทิ้งพวกอิฐพวกปูนนะคะ ที่แบบ เขาทุบบ้านหรืออะไรเงี้ย พวกกระเบื้องพวกฝ้าอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแยกเป็นโซนๆไปนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ